ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ โอ้ยหนิงหนิง
ค่ะ
พี่เป็นห่วงคือคนมันเยอะหนิงติดต่อครบทุกคนอะไรอย่างนี้เรียบร้อยเปล่า
ฮะ ค่ะ กิ๊กหนิงใช่ไหมคะพี่ดูอยากเจอกิ๊กหนิง
ไม่ใช่กิ๊กหนิงสิสามีของพริ้งติดต่อครบไหมว่ามาที่เจอกันที่นี่เราจะได้แบบเฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ หนูติดต่อให้พี่ดูครบเพราะว่าถ้าไม่ครบเนี่ยหนูโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บพี่พี่พี่แป๊บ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 ฮัลโหลค่ะ
คือ
ใช่ใช่คือตอนตอนสิบสี่เอาตรงที่ที่ที่เสียงซาวตรงนั้นนะออกนิดนึงที่หนิงบอกอะค่ะได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนิงเข้าไปเช็คให้เดี๋ยวนี้แป๊บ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 นึงค่ะแป๊บนึงแป๊บค่ะเท่าเท่าเท่านี้ก่อนนะคะค่ะ
หนิงเอา เอาอันนี้ก่อนคือว่า สมมติเนี่ยกลัวฝนตกด้วย ถ้าไงถ้าไงเนี่ยเฮ้ยรีบมาหน่อยเดี๋ยวฝนตก
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนิงตามให้หนิงตามให้โอเคพี่ดูอย่าเพิ่งแบบอะไรอย่างนี้ได้ไหมยังไงหนูก็ตามให้พี่พี่ใจเย็นแป๊บนึงหนูขอสายนี้แป๊บสายสุดท้ายสายสุดท้ายฮัลโหลค่ะจิน
อ่า ตาม คือ ใช่ไงคือพี่ลิงมันก็ไปเดี๋ยว คือพี่ลิงมันก็เหมือนกับว่าพี่ลิงมันไปตามแล้วไง
จ๋าที่รัก ที่รักที่รักแป๊บนึงนะคะจินขาขาขาแป๊บนึงพี่หนูแป๊บนึงแป๊บนึงคุยกับจินแป๊บนึงหนูขอแป๊บนึง
อ้าวที่รัก เอ้าไอ้นี่ไปง่ายๆอย่างนี้เลยคนเรา เอ้าเราบอกแป๊บเดียวหายเลย หายเลยหายเลยเฮ้ยโน่
เฮ้ยพี่ดูสวัสดีครับสวัสดีครับ
โน่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดฟ โอ้โหโชคดีเจอโน่
โอ้ยเป็นไรพี่
ผู้จัดเหมือนกัน
ใช่ใช่
คุณกับหนิงทำทำละครทำด้วยกัน
ทำด้วยกันทำด้วยกันครับผม
ช่วยพี่หน่อย
ช่วยอะไรพี่ช่วยไงพี่
คืออย่างนี้โน่ช่วยแบบว่าไปตามหาสามีของพริ้งให้ให้ให้พี่หน่อยมันมีหลายคนมากเลยอ่ะพี่ตามไม่ถูก
คนไหนคนไหนพี่
ตัวไหนแจ่มสุดเอาตัวแจ่มแจ่ม
เอาแจ่มเลยนะ
เอาแจ่มแจ่มเลย
โดดเด่นไม่เหมือนคนอื่นเลย
เอ้ย
ผัวแก่พี่
หัวแก่
เออ
เอาเอาเอาแก่มากหล่อไหม
เออ โอ้ตระหล่อ
<laughs> เก่งไหม
โอ้โหเก่งไม่เก่งไม่ได้พลิงหรอก
บทเยอะไหม
ใช้ได้เลยทีเดียว
แสดงเป็นไง
สุดยอด
โอ้โหเอาคนนั้นแหละ
เนี่ยยืนอยู่เนี้ย
ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ
ไม่
เราเป็นผู้จัดอ่ะ
พระเอกคนอื่นน่ะได้หอมได้จูบพริ้ง
ของคุณ
อ่าพริ้งไม่ยอมอ่ะแค่แต่แตะคัดไอ้บุ๋มไอ้บุ๋มรัญญาคัด
ผู้กำกับ
ไม่ให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
ไม่โดนตัวอะไรเลย
ทีแรก
ภาพตัดมา
โดนบ้างโดนบ้าง
ซูมซูมเข้าดอกไม้
กลีบกุหลาบร่วงเลย
<laughs> คุณคุณเล่นเป็นอะไร
หลวงสนอครับ
หลวงสนอ
ครับเป็นสามีคนที่หกเป็นพ่อของโตนนท์
โอ้โห อ๋อ
อืม
พ่อของไอ้คนสุดท้ายแต่เราก็ดันไปกับเขาด้วยทั้งที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอ่า
สุดท้าย นี่แหละกิเลสมนุษย์
อ่าเอางี้
อ่า อืม
ผมได้เจอคุณแล้วนะอย่าไปไหนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงแล้วทำการวิเคราะห์ว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าผู้หญิงคนนี้ถ้าคนจะด่าเขาเนี่ยต้องรู้จักที่มาที่ไปก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
ใช่ป่ะละครมันจะสอนเราแบบนี้ใช่ไหม
ผมจะบอกให้ฟังว่าพริ้งไม่น่าด่า มันน่าด่าสิ่งแวดล้อม
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตอนนั้นแต่เอาตัวคุณก่อน
จริงๆอ่าฮะ
ตัวคุณตอนนี้เป็นไงได้ข่าวว่า <laughs> คิ้วหางคิ้วเนี่ยตกลงนิดๆแล้วนะ
สบายตัว ครับผมเมื่อก่อนนี่มันจะขึ้นมันจะขึ้นเป็นคิ้วแบบคิ้ว
อ่า มังกร
มังกร
อ่า
เดี๋ยวนี้กิเลนก็ไม่ชัวร์ นอนแล้ว
<laughs> คุณกลับมาเป็นโสดแล้วเหรอ
โสดครับโสดครับถ้ามัน
นานยังนานยัง
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว
อ๋อแต่คุณไม่มีลูก
ไม่มีผมไม่มีลูก
เกี่ยวไหมว่าไม่มีลูกมันเลยแบบพอนานไปมัน
ด้วยครับน่าจะด้วยน่าจะด้วยหลายๆเรื่องแหละครับมันเป็นหลายๆเรื่องวิถีแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เออ คือชีวิตในอุดมคติว่าเราจินตนาการว่าเราจะเป็นอย่างนี้นะบางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจหรอก
อืม ไม่ได้ดังใจอยู่แล้วครับพี่ดู
เข็ดความรักไหมครับ
ไม่เคยเข็ดครับ
นี่
ความรักเป็นสิ่งที่ดีมีไปเถอะครับแน่แน
นี่ มันพูดอ่ย่างนี้นะครับถ้ากล้องซูมจะเห็นน้ำตามา
แน่ ตาซึมแบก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 อยู่
กึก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 อยู่ตรงนี้เออจะแต่งงานอีกไหม
พี่ ไม่แต่งครับ
อ้าว
ก็รักได้ไม่เห็นจะเป็นต้องแต่งไม่ต้องมีพันธะใดๆแล้ว
อ๋อ อ่าอ่า
นะครับก็อยู่ๆกันไปก็ไม่ไม่ต้องมีอีกแล้วเพราะมีตอนนี้ไม่รู้จะวิ่งตามลูกทันหรือไม่
ก็ไม่มีลูก
กำลังนั่งคำนวณว่าว่ามีลูกวันนี้
อ่า
นะครับลูกเก้าขวบผมแซยิดพอดี ไม่ไหวอ่ะผม
ก็ไม่อะไรก็ต้องดีไซน์ชีวิตเป็นอีกแบบ
เป็นอีกแบบเลยดีกว่าเราก็เลี้ยงหลานเราไปดูอย่างอื่นไป
เป็นแบบของเรา อ่า ได้ข่าวว่าตอนนี้ทำมีเวลาปั๊บก็ทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้อื่นกันไปดีกว่า
หนักเลยล่ะสร้างพระนะครับอ่า
สร้างพระ
นะครับกับหอปฏิบัติธรรมที่เชียงใหม่ครับที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
ที่วัดโป่งแยงเฉลิมพระเกียรติอยู่ที่อำเภอโป่งแยง
ยังมีบ้านอยู่เชียงใหม่บ้านเราอ่ะ
ยังมีครับยังมีครับ
แล้วเพื่อนบ้านคุณอ่ะ
เพื่อนบ้านคือคุณโอเหรอ
ครับ
คุณโอก็ยัง
เฮ้ยนี่อันนี้จริงๆท่านผู้ชมก็คงได้ข่าวโออยู่บ้างอะนะแล้วแล้ว
ยาว ครับ
เขาก็ยังพูดถึงว่าเขามีพี่โน่คนเดียวแหละที่ที่เป็นผู้ผู้พึ่งพาของเขาอะนะที่เขาก็พูดถึงคุณน่ารักมากนะ
ครับ ก็จะเอาจริงๆเมื่อกี้พี่ถามบอกมาเล่นได้ยังไงอย่างนี้เรียกมัดมือชกนี่
อ่ะ
คือบทสนอนี่จริงๆก็ของเขาแหละหลวงสนอเนี่ยจริง
จริงป่ะ แล้วทำไมไม่ยังไง
ก็เขาเล่นไม่ไหวไม่เป็นหลวงสนอ
อ๋อตั้งใจว่าอยากให้โอได้เล่นบทนี้เลย
ใช่ครับผมว่าเหมาะกับเขาด้วยเหมาะกับเขาด้วยเพราะว่า
ให้เขาเลยอ่า ก็ยังคิดถึงน้องอยู่ตลอดคือจริงๆแล้วผมเดาว่าเรื่องหนึ่งนะ
คือ
ผมเชื่อว่าผู้จัดที่รู้จักกับโออ่ะก็รู้ว่าน้องมันเป็นคนนิสัยดีแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่อง จิตใจอันอ่อนแอและก็ร่างกายที่ยังไม่พร้อมทำงานถ้าถ้าเขาปรับกลับมาได้มีคนจ้างอยู่แล้วแหละ
ผมว่ายังไงก็มี
เออ
หนึ่งไหมไม่บอกจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าผมเป็นคนช่วยโอคนเดียวครับมีคนช่วยโออีกเยอะแยะ
อืม
มากมายทั้งในและนอกวงการ
อ่า
เพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ตัวเขาโอเขาโอเขาเองว่าเขาจะปรับสภาพตัวเขาเองกลับมาได้มากขนาดไหน
อันนี้พูดเผื่อนะพอดีพี่ไม่ได้เจอโอนานมากแล้วแล้วก็ไม่ไม่ยังไม่มีโอกาสได้เจอก็
ครับ
บอกไว้เลยว่าจริงๆทุกคนเขายินดีถ้าโอทำงานได้มีงานอยู่แล้ว
ผมเชื่อมั่นครับ
และผมเชื่อว่าไม่มีอะไรกลับมาดีแก้ไขไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้ในโลกนี้ถ้ายังหายใจอยู่นะ
จริง จริง
มันแก้ได้ทั้งนั้นแหละ
โอโอดูอยู่นะฟังพี่ดูนะพี่ชายคนหนึ่งพูดนะโอ
จริงๆจริงๆต้องต้องช่วยๆกันมันโอเค
ต้องฟังอยู่ที่ตัวเขาเองละ
อันนี้แหละนี่แหละแล้วก็วันนี้ดีใจคุณเป็นเบอร์อะไรนะเบอร์อะไรของพริ้งนะ
เบอร์หกครับ
เบอร์หก
ครับผมไม่ใช่ประหยัดไฟเบอร์ห้าเป็น
อ๋อแล้วก็ไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่จริงๆตั้งใจไว้ให้โอ
จริงๆจริงๆจริงๆ
เออใช่ไหมเออ
ใช่เพราะว่าผมว่ามันเหมาะ
มันไม่อยากเล่น
ลุงครับขอทางหน่อยครับคุณลุงครับคุณลุงครับคุณลุงครับครับ
มาครับเฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้อง
คุณลุงเอ้า
ลุง
เรียกใครลุง ดีนะ
ชี้ชี้ตัวให้ดีเรียกใครลุง
ถ้าตัวเล็กกว่านี้นิดเดียวพี่จะขออนุญาตน้าวไหล
ครับผม
แล้วโดดถีบ
แล้วอะไร
แต่ว่าน้าวผมตอนนี้ผมอาจจะทรุดลงไปก็ได้เข่าเข่าไม่ค่อยดีแล้ว
โน้ต
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยพี่
อะไรครับ
เรื่องสำคัญ
ครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับ
สวัสดีครับน้องโน้ตโน้ต
สวัสดี
สวัสดี
พัชร
ครับพี่
คร
พงศ์ครับท่านผู้ชม
โน่ครับ
ับ
คุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
คุณเนี่ย
ครับ
คุณทำให้พวกผมสองคนดูไม่ดีเลยคุณมีเวลาคุณออกกำลังกายคุณแบบวิ่งออกกำลังกายอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ระหว่างที่เรารอที่จะพบกับสามีท่านอื่นๆของพริ้งนะฮะผมก็เลยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับปกติเนี่ยทำเป็นนิสัยอยู่แล้วคือพยายามจะหาเวลาทุกวันออกกำลังกายครับ
อ่า
โอ้โห
ทุกวันเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหนี่คุณภาพทางวินัยสูงมากนะเนี่ย
ชัดเจนชัดเจน
ก็โหพี่มันมัน
เฮ้ยแต่ตัวผอมลงเยอะเลยนะโน้ตแต่ก่อนผมเจอครั้งที่แล้วตัวยังกับคิงคองอ่ะ
โอ้โหพี่ ก็ตอนที่ผมไปออกรายการกับพี่ดูอะที่ไปเมืองจีนโอ้แทบตายตอนนั้นอะ
อ่า ตอนนั้นมันตัวใหญ่
ตัวตัวใหญ่มาก
อ่าอ่า
ๆเฮ้ยตอนนี้กำลังดีเลยตอนนี้กำลังดี
เลยยกเวทยกอะไรตอนนี้ก็เลยแบบว่ามีพี่ดูเป็นไอดอลครับอยากจะเมื่อถึงอายุหนึ่งได้ฟิตเท่าพี่ดูนี่ก็โอเคแล้วครับ
เฮ้ยอายุหนึ่งอะไรหรอเนี่ย นิดนิดหน่อยหน่อยนี่โน่น้องมันแข่งมาราธอนแล้วนะเว้ย
นี่ พี่โน่มีมีมี
ใช่ใช่
อ่าเล่าเรื่องออกกำลังกายตอนนี้เล่นหนักขนาดไหนวิ่งเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ไม่หนักเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าไม่ได้ลงมาราธอนหรือว่าไม่ได้มีโปรแกรมที่จะไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแบบรักษาวินัยคือสมมุติว่าเช้ามาถ้าเกิดนัดกองสายเราก็มีเวลาก็ไปวิ่งออกกำลังกายซะก่อนนั่นแหละ
ครับ ก็คือตอนนี้ออกกำลังกายจนติดเป็นนิสัยเรียบร้อยแล้วยังเดินป่าไหมถ่ายรูป
ใช่ครับผม เข้าป่าถ่ายรูปพยายามทำตัวให้มีสาระด้วยคือวิ่งเนี่ยมันได้ประโยชน์กับตัวเอง
ครับ
ได้สุขภาพดีแล้วก็ร่างกายสดชื่นไปกองก็เฟรชสดใสอะไรเงี้ยแต่ว่าการเข้าป่าผมก็พยายามทำประโยชน์ก็คือว่าเอาเรื่องในป่าเรื่องการอนุรักษ์
ครับ
มาเล่าให้ฟัง
เรื่องสัตว์ป่าเอามาเล่าให้ฟังเอาแชร์ผ่าน Instagram อะไรเงี้ยถือว่าเป็น
อันนี้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น
เป็นการทำบุญแบบผมอ่ะพี่โน่ทำบุญสร้างวัดสร้างโรงเรียนผมก็
อันนี้สายวัดอ่า
สร้างพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้โอ้โหหล่อป่ะ
ครับ
หล่อมากโน้ตคุณเป็นหนึ่งในพริ้งด้วยป่ะคุณเป็นหนึ่งใน
สามีสามี
สามีด้วยป่ะ
เป็นหนึ่งในเจ็ดสามีครับผม
คนที่อะไร
ผมคนที่คนที่สาม
คิดภาพดิทุกคนยังต้องนึกเลยเอ้ยเราคนเรามาคนที่เท่าไหร่
ไม่ไม่ของผมมันซับซ้อนกว่านั้นคือผมอ่ะเป็นสามีคนที่สามทางทางนิตินัยใช่ไหมคือแต่งงานแต่งงานเป็นคนที่สามแ
ได้แต่งเลยเหรอ
แต่ว่าได้อ่ะ
ต่ทางพฤติกรรมเนี่ย
ได้เป็นคนที่สอง
ได้คนที่สองและผมเป็นสามีที่อยู่นานมาก
แปลว่าคุณไปได้ก่อนแต่ง
ไปลักหลับเขา
รักหลับรัก
อุ้ยพี่ไม่นึกเลยนะว่าโน้ตจะเป็นคนอย่างนี้
ไม่ใช่ผมหมอประสานหมอประสานไม่ใช่ผม
ในเรื่องในเรื่อง เขาเล่นดีเขาเล่นดีจนคนด่าเขาเปิงไปหมด
เขาเล่นด้วยตัวจริงของเขา
คือ
อ๋อเหรอ
ไอ้ยะไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่การแสดงอะ
อ๋อพี่พี่ก็นึกว่าการแสดงพี่ก็นึกว่าการแสดงยังบอกเล่นเนียนเหลือเกิน
ไม่มันเป็นเป็นการแสดงแต่ว่าผมก็เก็บเอาข้อมูลเก็บวัตถุดิบมาจากคนใกล้ตัวคนรอบข้างอะพี่
จากพี่โน่
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ
มันมาลงทางนี้ได้ไงวะ
พูดพูดเล่นพูดเล่นพี่พูดเล่น
อุตส่าห์อ้อมออกไปเข้ามาใหม่
เฮ้ยโอเคเจออีกคนแล้วเดี๋ยวไปรวมกันไปเดี๋ยวผมไปหามารวมกันแล้วจะได้ดูว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนิด
ดีพี่ โอเคครับ
ละครเรื่องนี้มันต้องบอกอะไรเราสักอย่าง
ได้ครับตามครับลูกวิ่งไปไหน
ต้องวิ่งมันไหมต้องวิ่งไปกับมันไหม
ไปได้
ชุดผมได้ชุดผมวิ่งมาสบายอยู่แล้วครับผม
ไปพี่ไป
คนอื่นก็มาแบบชุดกีฬาสบายๆ
พาน้องไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวผมไปหาก่อนยังมีคนอื่นเดี๋ยวผมไปตามหาคนอื่นอีก
ยังมียังยังไม่ยังไม่ครบโอเค
โอ้อยู่ไหนกันบ้างก็ไม่รู้ นั่นมาตกแล้ว เฮ้ย
พี่ดูครับน้ำมะม่วงสักแก้วไหมครับ
ครับน้อง น้ำอะไรครับ
น้ำมะม่วงสักแก้วไหมครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ามีน้ำมะม่วงขายด้วยเอาแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วหนึ่ง
ครับผม โอเค
อะไรอ่ะมีมะม่วงอะไรอ่ะ
ผมแนะนำเป็น เอ็ม สอง แล้วกันครับ
Mango King
Mango King
เอ็ม สอง
ครับผม
เอาที่เฮ้ยเดี๋ยวน้องนะคุณคุณ
ครับหน้าคุณไหมฮะ
ไพโรจน์
ไพโรจน์ครับ
ใจสิง
ไพสิงห์ใจสิงห์อันนั้นรุ่นพ่อ
รู้จักเปล่าอาไพโรจน์สามีของพิง
ใช่ครับเป็นสามีคนที่สองครับ
อ่า
ฮะ
พอตายปั๊บมาจุติใหม่
ครับผมเป็นพ่อค้า
มาเป็นคนขาย อันนี้คืออะไรยืมเข้ามาหรือมาทำอะไรในนี้
อ่าเป็นกิจการของผมเองครับเพิ่งเปิดครับ
เหรอ
ครับผมตอน
อันนี้คือรายอาชีพเสริมยี่ห้อของเราเลยฮะ
ยี่ห้อของผมเลยครับ
ขายมานานยังครับ
อ่าหน้าร้านเนี่ยเปิดมาประมาณสี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนแล้วรถเนี่ย
สี่เดือนแล้วก็รถนี่เพิ่งมาสามวันครับเป็นขยายขยายสาขาออกไปเป็นเป็น
สะ
food truck
พี่ทายเลยนะสามวันนี้เพิ่งจะขายพี่ได้คนแรก
พี่คือลูกค้าคนแรกของ food truck ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ทายอย่างนี้
เพราะอะไรครับ
คนซื้อมันจะยากเพราะน้องใช้รถใช่ไหม
ครับ
พี่ต้องวิ่งตามเฮ้ยน้องแล้วน้องก็ขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เราจอดขายพี่
จอดขายเหรอ
จอดขายจอดขาย
จอดขายที่ไหน
จอดขายที่หน้าไม้ช้อปปิ้งมอลล์ครับ
แถวไหนอะ
พัทยากลางพัทยากลาง
พัทยากลางอ๋อทำไมไปอยู่พัทยาบ้านเราเราเป็นคนพัทยาชลบุรีเหรอครับ
ครับ อ่าไม่ครับเป็นคนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพ
ครับผมแต่พอดีว่ามีพี่ที่เขาอ่าเป็นอ่าคนอยู่พัทยาเนี่ยเขามีที่แล้วก็เรารู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันน่าลงทุนเพราะว่ามันมีชาวต่างชาติแล้ว product เราเนี่ยมันเหมาะกับคนต่างชาติเพราะนั้นเนี่ยเราใช้ใช้ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมาเป็นสินค้า
อืม อ่า ครับ อ่า ไม่แล้วนี่เป็นแฟรนไชส์หรือน้องคิดสูตรเองเลยว่ามะม่วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาบอกเขามีไอ้ร้านมะม่วงอะไร
มะ
Mango Queen อะอร่อย
ว้าย
คิงคิงคิง
เลยแล้ว
ฮะ
คิง
อ๋อ
ครับ
เฮ้ยคิงน่ากินเหรอ
ราชามะม่วง
โอ้ยคิงน่ากินกว่า
อ๋อ
Queen เหรอ
เฮ้ยอย่าอย่ากินร้านนี้เชื่อพี่
อ่า
ทำไม
สั่งมันตั้งนานเลยไม่ได้มันยังไม่ทำเลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมทำให้
เอาอะไรเอาอะไร
เอาทุเรียนปั่นแก้วหนึ่ง
เอาเอ็ก อ่าทุเรียน
ทุเรียนปั่นไปเล่นตรงนู้น
เอามะม่วงปั่นอะไรอร่อยเอาอันนั้นมา
อ่า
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 อร่อยทุกอย่างแต่วันนี้เตรียมมาอย่างเดียว
เฮ้ย
เออดี
เชื่อพี่อย่าเพิ่งว่าเอาอะไรอร่อย
ครับ
เออ
อะไรก็ได้ที่ได้กินเดี๋ยวนี้
โอเค
ขอแนะนำตัวกับรุ่นพี่นะฮะ
ครับผม
ครับพี่ไพโรจน์สวัสดีครับ
ดีมากลูกเอ้ยเป็น
อ๋อเอ้ยอันนี้รุ่น
ฝากน้องฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวเราเรา
น้องเหรอ
ลูก
ดาราใหม่ใช่ไหม
ลูกน้องผม
อ๋อเหรอ
ฮะ
ลูกน้องลูกน้อง
ครับ
ลูกน้องเลย
ครับผมอ่าในละครเป็นสามีต่อจากผมใช่ไหม
ครับ อ่า
ตัวจริงเป็นลูกน้องผม
ครับเป็นลูกไล่มัน
อ๋อ เป็นลูกไล่เป็นลูกไล่
นะฮะ
อ๋อเป็น
ฮะ
อร่อยมากเคย
กินกินกินได้พี่กินได้อยู่
เหรอคือเขาเอามาเลี้ยงในละครไหม
เออ
เก็บตังค์
เออเขาเคยเอามาเลี้ยงไหม
เก็บตังค์
เก็บตังค์
เก็บตังค์ด้วยเหรอ
ไม่เคยให้ฟรีเลยพี่
ไม่มีน้ำใจอะไรเลย
ไม่มี
เฮ้ยทำไมเป็นคนงี้หน้าตาก็
พี่ว่าจะได้ฟรีไหมล่ะตอนเนี้ย
ช่วงนี้มันอยู่ในการลงทุน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเล่าผมยังไม่รู้จักน้องนี้เลย
ชื่อตนนท์พอแล้ว
อ่ะฮะ
อ้าว
ฮะ
คนรู้จักไปเยอะแล้ว
เอ็ง เดี๋ยวสิอ๋อคนรู้จัก เขารู้จักกับมึง
เก่งงานศิลปะ
อ่า
อ่า
เขาปั้นพงปั้นพระเลยนะ
ครับ
นี่ระดับแบบปั้นพระพุทธรูปเลย
อ๋อ ไปเรียนจบอะไรมาครับ
เอ่อเคยเรียนศิลปกรรมครับแต่ว่าเราชอบงานศิลปะเราก็ยังไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งยังไม่ทิ้ง
อ๋อก็ยังไม่ทิ้งเป็นงานอดิเรก
ครับ
เอาระหว่างนี้ให้ตัวตัวนนท์เล่าเป็นเพื่อนกับเขามาได้ไงครับ
ครับ ก็ไปไปเจอที่อ่าละครเรื่องหนึ่งครับไปเจอในกองถ่ายก็เหมือนคุยกันสักพักหนึ่งแต่พอคุยกันไปคุยกันมาสนิทกัน
อ่า
สนิทกันแบบเหมือนเรารู้จักกันมานานคุยคล้ายๆสไตล์ฮะไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันอ่าไม่เป็นคนตรงๆซื่อๆคุยอะไรก็คุยแบบถามตอบถามตอบอะไรเงี้ยครับ
สไตล์อ่า ตรงตรงซื่อๆมีแฟนยัง
อืม
มีแล้วครับ
อืม
นี่ไงเห็นไหม
กี่คน
<laughs> คนหนึ่งฮะ
กี่ครั้ง
พี่อ่า
พาเขาไปกินข้าวกี่ครั้งแล้ว
หลายยกเอ้ยหลายครั้งเอ้ย
เด็กมันเล่นเป็น
นี่
อ่า
เด็กมันเล่นเป็น
โอเคก็เลยสนิทกันมาเคยเจอกันมาหลายเรื่องยัง
ครับ ครับ จริงๆอ่ะร่วมงานกันแค่เรื่องสองเรื่องแต่ว่าสนิทกันเพราะว่าออกไปกินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวอะไรด้วยกันเหมือนเราเหมือนคนถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ยเที่ยวเราอะไรคุยกัน
มี ครับ เฮ้ย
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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเราพูดเป็น กดเครื่องปั่นเสียงดัง
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมจะเล่าดี
สองวิพี่
ต้องเรียก
ๆโอเคครับ
แล้วใครเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องถ้าเทียบวงการบันเทิง
หนังหนัง
เล่นหนังเล่นหนังก่อนครับ
ก่อนเขาใช่ไหม
ครับ
ครับ
คือจริงๆอ่ะผมชอบ สองสี่เก้าเก้าแล้วเขาไปเล่นอันธพาลเราก็เป็นเราเป็นผู้ชายแล้วก็ชอบอะไรหนังแนวแนวนี้อะไรอะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเงียบๆหน่อยพี่เขาจะคุยกัน
ก็ดู เออ แล้วก็ไปเจอในกองแล้วก็ทักเฮ้ยผมชอบงานแสดงคุณเรื่องนี้สไตล์นี้เขาบอกเออผมก็ดูคุณเรื่องลูกไม้หลากสีอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
อ่าอ่า
ก็เริ่มคุยกัน
อ่า
ก็คือเขาเป็นรุ่นพี่
ในวงการครับแต่อายุเท่ากันเกิดปีเดียวกัน
ในวงการ อายุเท่ากันแต่ใครจะออกจากวงการก่อน
อ่า นี่แหละเรื่องสำคัญ
อ่า <laughs> เรื่องเรื่องนี้เจอกันไหมคุณเป็นสามี
คิดจะ
ไม่ไม่ไม่ทันเจอครับเพราะว่าของบิ๊กเขาจะมาใน
คน
part ช่วงแรก
อ่า
อืม โอ้โห
ได้กินแล้วใช่ไหมโอ้โห
ๆอ่า
เฮ้ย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 ดู
เสร็จพอดีเลยเว้ย
พอดีเลย
ดีอ่ะ
เออดูดีดูดี
ยังไง
เออดูดูดูเป็นมืออาชีพ
ยังไง
ผมจะบอกว่าเครื่องปั่นผมเนี่ยเครื่องละสามหมื่นห้าร้อยบาทนะครับ
อ่า
โอ้ยนี่มันแพงจังอ่ะ
เออ
แพงมากมันดีมาก
มันดีเหรอ
แล้วคือมันปั่นแล้วมันเป็นสมูทตี้เลยเห็นไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ในโลกทุกวันนี้หลายคนหาอาชีพเสริมและหนึ่งในสิ่งที่มนุษย์ทำก็คือการค้าขาย
ครับ
อะไรเล็กๆน้อยๆก็ทำทำไปเถอะทำด้วยความรักมันก็จะดีเอง
ว่ากันว่า
เวลาจะทำอะไรตั้งใจทำมันจะอร่อย
ว่ากันว่าร้านนี้นะครับที่พัทยาดังมาก
อืม
คนไปกินเยอะ
คนไปขอเงินคืน
เดาแล้วว่าต้อง
มากที่สุดมากที่สุด
ได้แล้วครับ
เอาละ
อันนี้ของ
เอามา
เอาละ
ขอบคุณครับพี่
มา
เอาละ
อ่า
มามา
เอาละ
นี่นี่
อันนี้เราจะไม่ทำแบบออกทีวีเราจะเอาเรื่องจริงกินปั๊บ
อืม เฮ้ย
อร่อยมาก
เฮ้ยใช้ได้
ชื่นใจเลย
ความจริงพี่เอาเอาเอาความจริงคือผมจะไม่ใช้เป็น
จริง
chemical เข้ามาผสมนะครับจะเป็น
อืม
fresh อย่างเดียวเลย
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
คือผมรู้เลยว่าทำไมต่างชาติชอบมันหอมมันหวานนิดๆแล้วก็
อืม
ชื่นใจอร่อยเลยครับถ้าใครไปเจอนะ
ผมพูดได้คำเดียวว่า
อร่อย
ใครจะกินก็กินเถอะผมเป็นหนึ่งในนั้นที่
จะกิน
กินโอเค
อ่า ฮะเก็บมะม่วงเพื่อนผมด้วย
มาปิดร้านก่อนเดี๋ยวคนมามุง
โอเค
หยุดขายแค่นี้ก่อน
ครับ
ไม่ต้องเข้ามาแล้วนะครับไม่ต้องเข้ามาแยกกันนะฮะพอแล้วนะฮะพอแล้วนะฮะ
พี่ไม่มีใครเลยฮะ
อ๋อ
เราไปกันดีกว่า
ไปกันดีกว่า
โอเค
มาบิ๊ก
ครับ